ครับวันนี้เรามา test ระบบ เตาอบ นะครับรุ่น Squero นะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Venix นะครับนำเข้าจากประเทศอิตาลีนะครับเป็นรุ่น Mano นะครับ10 ถาดนะครับผม นำเข้าจากอิตาลีนะครับ ตัวนี้ใช้อบ ขนมประเภทที่ เป็น bread นะครับผมเป็นครัวซองอะไรแบบเป็น pastry นะครับ อบครัวซองค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น manual นะครับ ครับใช้งานง่ายนะครับมีปุ่มควบคุม แค่3ปุ่มนะครับ ก็คือจะมีปุ่มตั้งเวลา ปุ่มตั้งอุณหภูมิแล้วก็ปุ่ม steam ไอน้ำนะครับผม มีระบบ safety นะครับในการ เวลาเปิดประตูนะครับจะมีระบบ safety เครื่องจะหยุดนะครับผมเวลาเปิดประตู นะครับ ครับจะเป็นรุ่น Squero นะครับ10 ถาด นะครับผม ครับบริษัท รมิตา เทรดดิ้งนะครับเป็นผู้นำเข้าเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ ครบวงจรเลยนะครับมีศูนย์ซ่อม โชว์รูมแสดงสินค้า นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามา เยี่ยมชมบริษัทได้นะครับ หรือ สนใจ เครื่องจักรตัวไหนสามารถ เอา product ของลูกค้าเข้ามา test ได้นะครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ